มาว่าด้วยจดหมายเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรวัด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 
อ้าวอยู่ในสายหรือยังอยู่แล้วนะฮะสวัสดีครับอาจารย์ปิยศักดิ์ครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณรัชพล คุณพัฒพงศ์สวัสดีท่านผู้ฟังครับผม
อาจารย์อาจารย์ทำจดหมายเปิดผนึกถึงนายกเหรอ
ก็ครับ
ถูกคนใช่ไหม ทำจดหมายถูกคนใช่ไหม
อะไรนะฮะ
ทำไมไม่ถึงทำถึงพ่อนายก
อาจารย์
ก็ก็ท่านนายกเป็นท่านนายกที่เป็นทางการนะครับ ก็ก็ต้องก็ต้อง เขียนเขียนถึงท่านที่เป็นทางการ เพราะว่า
อ๋ออ่าอ่า
ท่านมีอำนาจเป็นทางการในการบริหาร
นะฮะแซวแซวอาจารย์เล่นถูกคนแล้ว
ราชการ
นะฮะเพราะว่าเรื่องเศรษฐกิจนี่มันต้องไปถึงนายกรัฐมนตรีนะฮะเป็นข้อห่วงใยห้าข้อเหรออาจารย์หรือยังไง
ครับครับ ครับครับ ใช่ครับผมก็จริงๆก็เอ่อถ้าถ้ามาดูนะฮะในฝั่งของผมเองเนี่ยก็เคยเขียนถึงว่าที่ผู้นำประเทศใช่ไหมฮะก็
ใช่
อืม
ก็อันนี้ก็เขียนเป็นเป็นเป็นภาพในเรื่องของการคลังเขียนในเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยแต่ก็ไม่นึกเลยว่าเออจะมีการเปลี่ยน
ครับ
จะจะจะสามารถเออจะจะต้องเขียนจดหมายฉบับใหม่ถึงนายกท่านใหม่ได้เร็วขนาดนี้นะฮะแต่ว่าก็
ครับ
โอเคนะครับผมอย่างน้อยก็ก็เออก็เป็นการเปลี่ยนแปลงในในระบอบประชาธิปไตยเนาะนะครับผมก็ก็มีการเปลี่ยน
ครับ
กันนะฮะก็
อ่า
ในส่วนของภาพของ ตัวท่านนายกนะครับผมก็แน่นอนอย่างที่ทั้งสองท่านพูดนะฮะว่าว่าอดีตนายกทักษิณท่านก็คง ก็อาจจะมีในเรื่องของแรงสนับสนุนช่วยเหลือ พอสมควรนะครับผมในแง่ของอย่างน้อยก็เชิงนโยบายละนะฮะก็
อืม
ในตอนที่ท่านไปแสดงวิสัยทัศน์ งานของเนชั่นเขาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมฮะก็มีหลายประเด็นมากหลายหลายประเด็นหลายหลายด้านมากมายนะครับผมผมก็ขออนุญาตแตะในส่วนที่อาจจะเห็นว่าอาจจะมีส่วน
ครับ
ปรับเพิ่มเติมหรือว่ามีเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับผมก็ห้าด้านด้วยกันนะครับด้านแรกก็คือเรื่องของตัวโครงสร้างหนี้ครัวเรือนที่ท่านอดีตนายกทักษิณ มองว่าจะให้แฮร์คัตใช่ไหมฮะ
อืม
ตัวหนี้ของประชาชนเป็นหลักเลยโดยการที่เสนอให้แบงก์ชาติเนี่ยเก็บเงินกองทุนฟื้นฟูนะฮะหรือ เอฟ ไอ ดี เอฟ น้อยลงนะปกติก็คือ แบงก์พาณิชย์เนี่ยเวลาได้เงินฝากอะไรต่างๆจะต้องหัก ศูนย์จุดสี่หก ถึง ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปให้กับ
อืม
แบงก์ชาติเนี่ยเพื่อจะเก็บเข้าสู่ในเรื่องของกองทุนฟื้นฟูซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือเอามาใช้หนี้นะครับผมหนี้กองทุนฟื้นฟูตั้งแต่สมัยที่เข้ามาช่วยอุ้มสถาบันการเงินที่
อ่า ต้มยำกุ้งนู้นนะ
ใช่ใช่ใช่ผมก็ไปดูตัวเลขมานะครับผมภาระเนี่ย หนึ่งจุดสาม ล้านล้านนะครับผมในตอนโน้นนะฮะและตอนนี้ก็เหลือมูลหนี้อยู่ประมาณ ห้าแสนเก้าหมื่น ล้านนะครับผมซึ่งไอการเก็บวงเงินดังกล่าวเนี่ยไอตัว ศูนย์ จุดสี่หกสี่เจ็ด เนี่ยมันจะช่วยชดเชยได้ประมาณปีละประมาณ ห้าหก หมื่นล้าน ซึ่งสมมุติถ้าเป็นเรทนี้ปกติมันก็อีกอย่างน้อยก็สิบปีอ่ะหรือสิบกว่าปีก็ก็ลองคิดภาพดูตั้งแต่วิกฤต สี่สิบ จนถึงปัจจุบันนี้เนอะหลายท่านผู้ชมหลายท่านผู้ฟังหลายท่านอาจจะยังไม่เกิดเลยด้วยซ้ำเนี่ยก็ก็มีหนี้มามาต่อเนื่องนะครับผมก็เคลียร์กันไม่หมดสักทีซึ่งถ้ามองในภาพนี้เนี่ยก็แบงก์ชาติก็คงอาจจะยังไม่อยากที่จะมีการให้เก็บน้อยลงนะครับผมทั้งที่จริง
อ่า เพราะมันก็หมายความว่าหนี้มันก็จะยืดไปอีกถูกไหมฮะอืม
ใช่ใช่ก็คือถ้ามองในเชิงของตัววินัยหรือว่าเชิงในเรื่องของเสถียรภาพเนี่ยแบงก์ชาติก็คงไม่ได้อยากให้เช่นนั้นนะครับผมในขณะที่ในฝั่งของอดีต นายกทักษิณนะฮะก็ก็เข้าใจท่านนะฮะการเก็บลดลงเนี่ยมันก็เหมือน อันนี้มันจะคล้ายๆกับฝั่งของจีนเวลาจีนเขาลดดอกเบี้ยเนี่ยเขาจะลดสองแบบนะฮะคือลดดอกเบี้ยธรรมดาก็ลดบ้างแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะลดผ่านในตัว Triple R หรือว่าอัตราการกันสำรองธนาคารพาณิชย์ซึ่งพอกันสำรองลดลงใช่ไหมก็เหมือนกับว่าแบงก์ก็เงินฝากเนี่ยต้องนำส่งแบงก์ชาติน้อยลงก็จะเหลือเงินตัวนี้เนี่ยเอาไปปล่อยกู้ได้ซึ่งปกติเขาจะ
อืม อืม
multiply ได้ใช่ไหม
อืมอืม
ตามหลักการก็ ห้าหก เท่าอะไรประมาณแบบนี้นะครับผมก็
อืม
มันก็จะเป็นตัวการปล่อยสินเชื่อได้มากขึ้นซึ่ง ตัวอดีตนายกทักษิณท่านก็มองว่าหนึ่งล้านล้านเนี่ยก็ก็อาจจะเป็นไปได้ซึ่งหนึ่งล้านล้านมันก็เข้ามาสู่เรื่องของตัวภาพ ภาพที่สองเลยก็คือหนี้เสียนะครับผมนะซึ่งอดีตนายกเนี่ยเสนอว่าให้มีความร่วมมือระหว่างสามฝ่ายเนอะรัฐบาลแบงก์ชาติและก็แบงก์พาณิชย์ที่มาตั้งจัดตั้งตัว เอ เอ็ม ซี หรือว่าบริษัทบริหารสินทรัพย์นะฮะก็ที่เป็นของรัฐแล้วก็ไปซื้อหนี้เสียจะ
อ่า คือไปซื้อหนี้มาอ่า
ใช่ใช่ก็ อาจจะซื้อในในราคาที่สูงกว่าที่ตั้งสำรองของธนาคารพาณิชย์ปกติเขาตั้งสำรอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรต่างๆอยู่แล้วฉะนั้นถ้าซื้อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ธนาคารพาณิชย์ก็ไม่ขาดทุนก็ยอมขายแล้วก็ให้ตัวเรื่องของ บริษัทบริหารสินทรัพย์เนี่ยมาใช่หรือ
เอ เอ็มซี
เอ เอ็ม ซี เนี่ยมาเอ่อเรียกว่าตามเก็บหนี้นะครับผมแทนนะครับผมก็ ในทางหนึ่งก็คือคล้ายๆว่าก็ฟรีแบงค์แบงค์ก็สามารถที่จะปล่อยกู้ได้มากขึ้นนะครับผมก็ก็อาจจะดูเป็นภาพที่ที่ที่ดีในระดับหนึ่งแต่ว่าผมก็มองว่าเอ้ยมันก็ไม่ค่อยง่ายเหมือนกันนะนะครับเพราะว่าไอ้ตัวสมัยต้มยำกุ้งเนี่ย
อืม
ที เอ็ม ซี ตอนโน้นนะฮะก็สูตรเนี้ยเอ่อ Thailand เอ เอ็ม ซี เนี่ยก็ตอนนั้นเนี่ย
อันนั้นมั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 นหนี้เอกชนเนาะอันตอนนั้นมันหนี้เอกชนอืม
อืมคนละอย่างกัน ครับ
ใช่ใช่มันเป็นหนี้เอ่อแล้วก็ได้คุยกับพี่ที่เขาเป็นนักวิเคราะห์ที่เขาทำตั้งแต่สมัยโน้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเออมันเอ่อส่วนส่วนใหญ่มันเป็น syndicate loan ด้วยซ้ำมันคือแบงก์หลายแบงก์หรือหลายสถาบันการเงินรวมกันแล้วก็ปล่อยสินเชื่อให้กับโครงการใหญ่ๆใช่ไหมฮะฉะนั้นมันมันมันจะเป็นก้อนใหญ่มากเวลาตามเก็บมัน
อืม อืม อืม
มันก็ตามเก็บไม่ยากอะแต่ว่ามันก็อาจจะเสียเวลาในการเจรจาหน่อยแต่ตอนนี้มันเป็น
อ่า
เหมือนเบี้ยหัวแตกมากเลยใช่ไหมฮะหนี้ครัวเรือนเนี่ยเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกอะไรเงี้ยคือตามเก็บยากมากก็ก็ค่อนข้างยากในการที่จะ
อืม
เก็บนะครับผมฉะนั้นก็คงต้องติดตามดูว่ารูปแบบนี้จะสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ มูลหนี้เสียตอนนี้เนี่ยในเท่าที่ดูจากตัวเรื่องของ เอ็น ซี บี เขาพูดนะฮะตัวเครดิตบูโรเขาพูดก็หนึ่งล้านล้านก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ จี ดีพีห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับผมก็
อ่า
ก็เก็บเก็บกันเหนื่อยนะฮะซึ่งก็ต้องมาดูว่าถ้าเผื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยแล้วสมมุติว่าถ้าตั้ง เอ เอ็ม ซี จริงๆอย่างที่อดีตนายกทักษิณตั้งเนี่ยนะฮะรัฐบาลจะใส่เงินเท่าไหร่
อ่า อ่า
ซึ่งถ้าเผื่อคิดว่าใส่หนึ่งในสามของ หกเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งล้านล้านเนี่ยนะครับผมเพราะว่ามีสามฝ่ายใช่ไหมฮะก็คือเทียบว่ารัฐบาลต้องใส่เงิน สองแสน ล้านซึ่งใน สองแสน ล้านนี่มันมากกว่าเงินของ ตัว Digital Wallet ที่จะแจกกันวันที่สามสิบกันยายนนี่
ครับ ครับ
ใช่ซึ่ง
ใช่ครับ
อืม
เออมันก็คือมันก็จะกระทบต่อ budget เหมือนกันอันนี้ก็คือมองมองในแง่ในแง่ของ
อืม
implementation นะครับผมคือเข้าใจในมุมมองของ
อืมอืมอืม
ของท่านอดีตนายกว่าแบบเออก็ต้องการที่จะผลักดันให้มันเปิดได้ซึ่งซึ่งฟังก็ก็ดูก็ดีแหละแต่ว่าพอในความเป็นจริงเออมันไม่ง่ายนะและ
ครับ
point ที่สำคัญทั้งข้อหนึ่งข้อสองคือมันต้องผ่านมุมมองของแบงก์ชาติ
อืม อ่า
ซึ่งก็แน่นอนว่าเออผมเข้าใจว่าสมัยอดีตอดีตนายกเหมือนกันอดีตนายกเศรษฐาเนี่ยท่านก็มีการตั้งในตัวเรื่องของ
ใช่
Joint เอ เอ็ม ซี เหมือนกันนะเพราะว่าท่านต้องการที่จะให้
ใช่ใช่ใช่
แบงค์ใช่ไหมแบงค์แบงค์รัฐเนี่ยมีการดึงดึงหนี้เสียออกมาจากแบงค์รัฐแล้วก็เพื่อให้แบงค์รัฐได้ปล่อยได้ง่ายขึ้นปรากฏว่าผมเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยตัว
อืมอืม อืม
Joint เอ เอ็ม ซี อะไรต่างๆที่ที่ออมสินหรือว่ากรุงไทยจะร่วมกับใครอะไรเนี่ยก็ก็ยังไม่ไปถึงไหนนะเหมือนเข้าใจว่าแบงค์ชาติก็ยังไม่ไม่ไม่อนุมัตินะครับผมก็คงต้องต้องดูในในจุดนี้นะฮะว่าว่ายังไง
ครับ ไม่แล้ว ผมฟังแบงค์ชาติเอ่อตอนเขามีสุดสัปดาห์เนี่ยเขาเขาก็พูดประเด็นนี้เหมือนกันนะเขาก็บอกว่าเออมันจะต
ท่านผู้ว่า ครับครับ เร็วเกินไป้
องคิดให้ดีมันจะเกิด moral hazard นะแล้วถ้าไปทำ
อืม
อ่า
across the board เลยเนี่ยก็กลายเป็นว่าอ้าวคนเป็นหนี้อยู่ดีได้ haircut หกสิบเปอร์เซ็นต์เงี้ย
ครับ
เอ่อ แล้วอีกประเด็นหนึ่งเขาบอกว่าถ้าจะทำเนี่ยมันก็ควรจะต้อง
ครับ
targeting ไหมเช่นอ่ะเอาเฉพาะคนที่เดือดร้อนจริงๆ เอ่อเช่นเขายกตัวอย่างเช่นเอ่อเป็นหนี้บ้านต่ำกว่าสามล้านแล้วก็เจอเอ่อพิษภัยโควิดอะไรเงี้ยสมมตินะหรือหนี้รถอะไรเงี้ยอืม
ครับ ครับครับก็ก็คงต้องเป็นเป็นประเด็นที่ต้องพิจารณากันต่อนะครับต้องต้องคุยกันลึกๆในในประเด็นนี้นะครับผมนะฮะซึ่งซึ่งมันก็ลีดขึ้นมาสู่ประเด็นที่สามนะครับของผมซึ่งผมมองว่าเรื่องของการประสานนโยบายระหว่างแบงก์ชาติคลังนโยบายการเงินการคลังเนี่ยมันจริงๆเป็นประเด็นที่ที่ที่ดีมากนะครับผมแล้วก็เราก็เรียกร้องกันมาโดยตลอดเนอะแล้วแล้วก็ท่านอดีตนายกก็เน้นว่าให้ต้องยังเน้นในเรื่องความเป็นอิสระของแบงก์ชาติด้วยซึ่งในมุมของผมผมก็อย่างที่เคยมาเรียนทั้งสองท่านผมเชื่อว่าแบงก์ชาติในอิสระอยู่แล้ว
อืมอืม อืมอืมอืม
ไม่ไม่ ทั้งในเชิงของกฎหมายและก็ในเชิงของการดำเนินนโยบายเพราะว่าผมไปเทียบกับประเทศอื่นๆในเอเชียเนี่ยเราเราค่อนข้างอิสระมากนะครับผมดำเนินนโยบายก็ก็กนง.ก็ค่อนข้างอิสระกับรัฐบาลนะฮะแล้วก็เรื่องของการปลดผู้ว่าก็
อืม
ค่อนข้างน้อยนะถ้าเทียบกับบ้านอื่นเมืองอื่นเนี่ยเขาปลดกันบ่อยกว่านี้นะฮะ
<laughs>
อืม
ก็โอเคแต่ว่าประเด็นหลักของแบงก์ชาติเนี่ยนะครับผมที่ที่ทำให้หลายฝ่ายมองว่าเฮ้ยอาจจะมีตึงตึงตัวในเชิงนโยบายการเงินหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าเขามีหลายเป้าหมาย เขามีเป้าหมายทั้งดูแลเสถียรภาพเศรษฐกิจก็คือเงินเฟ้อให้ต่ำใช่ไหมดูแลเรื่องการเติบโตเศรษฐกิจว่าให้เติบโตได้ต่อเนื่องแล้วก็ดูแลเสถียรภาพของระบบการเงินด้วยก็คือพวกเรื่องของหนี้เรื่องของแบงก์ต่างๆซึ่งตามปกติเนี่ยสองเป้าหมายแรกเนี่ยมันจะไปขัดกับเป้าหมายหลังอยู่เสมอนะครับผมอย่างเช่นว่าอย่างในปัจจุบันเนี่ยถ้าเศรษฐกิจกำลังมีปัญหาเงินเฟ้อต่ำแทบจะศูนย์หรือติดลบเนี่ยใช่ไหมสภาพคล่องค่อนข้างตึงตัวนะฮะค่าเงินบาทแข็งค่าอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะซึ่ง
อืม อืมอืม
ภาพเหล่านี้มันต้องการนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายนะครับผมแต่ในทางกลับกันถ้าหนี้ครัวเรือนที่สูงซึ่งก็ตอนนี้เราก็เป็นเศรษฐกิจก็ฝืดเคืองนะฮะแล้วก็สถาบันการเงินก็ก็อาจจะมีความกังวลนะฮะว่าถ้าปล่อยสินเชื่อมากเนี่ยก็อาจจะมีความเสี่ยงว่าจะล้มได้ใช่ไหมซึ่ง
อืม
ผู้กำหนดนโยบายหรือว่าแบงก์ชาติเนี่ยก็จะเรียกร้องให้สถาบันการเงินเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อนะฮะก็มีตัว responsible lending อะไรต่างๆเนี่ยว่าปล่อยก็ต้องให้ดูว่าเขามี มีอำนาจในการจ่ายคืนนะมีพลังมีมีมีความสามารถในการจ่ายคืนอะไรต่างๆนะนะฮะก็พอมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยสถาบันการเงินก็แข็งแกร่งแต่ว่าเศรษฐกิจก็มีปัญหา เป็นภาพใช่ไหมฉะนั้นเราพอเป็นภาพเช่นนี้เนี่ยบางที่หรือว่าคือมันก็มีการถกเถียงในวงวิชาการเศรษฐศาสตร์อยู่แล้วว่าจะแบ่งการดำเนินนโยบายการเงินกับการดูแลการกำกับสถาบันการเงินออกจากกันนะครับผมโดยเฉพาะอย่างที่เป็นเคสตัวอย่างคืออังกฤษเลยอังกฤษเนี่ยเขาแบ่งตัวเรื่องของการทำดอกเบี้ยการดูแล
อืม อ๋อ อ่าอ่า
สภาพคล่องของระบบการเงินอะไรต่างๆใช่
ก็อันนั้นก็ B บี โอ อี ทำไป
บี โอ อี Bank of England ใช่แต่ว่าถ้าเผื่อดูแลเรื่องของตัว การดูแลสถาบันการเงินอะไรต่างๆเนี่ยเขามีที่เรียกว่า Financial Service Authority หรือว่า เอฟ เอส เอ ก็คือเป็นเป็นหน่วยงานที่ดูแลทางด้านเสถียรภาพของระบบการเงินเลยหลังๆเขาเปลี่ยนชื่อเป็น เอฟ ซี เอ นะครับผมก็
อืม
ก็เป็นภาพคล้ายกันคือคือมันพอมันแบ่งกันชัดเจนขึ้นเนี่ยแต่ละฝ่ายก็สามารถดูแต่ละ ความรับผิดชอบของตัวเองได้ในระดับหนึ่งแต่แน่นอนความโคกันการโคกันในระหว่างในในเชิงการประสานนโยบายก็สำคัญนะฮะก็แต่กันนั้นก็ตามเนี่ยพอมันเป็นเอกเทศในระดับหนึ่งเนี่ยมันก็จะได้เห็นภาพรวมโดยเฉพาะในฝั่งของด้านระบบการเงินเนี่ยผมมองว่าจริงๆเนี่ยบ้านเราเนี่ยเป็น เรียนตรงๆก็คือเป็นไซโลมาก อย่างแบงค์แบงค์ชาติก็ดูแลแบงค์เป็นหลักใช่ไหมฮะถ้าแบงค์
อืม
ครับ
อย่างกระทรวงพาณิชย์เรื่องของตัวแบงค์ของรัฐเนี่ยก็กลายเป็นกระทรวงการคลังดูใช่ไหมเรื่องของบริษัทหลักทรัพย์ก็ก็เป็นกลตดูบริษัทประกันก็เป็นคปภดู
อืม
สินทรัพย์ดิจิทัลนี่ก็ยัง ก็อาจจะเป็นของกลตนะฮะรวมไปถึงเรื่องของสหกรณ์ก็เป็นของกระทรวงเกษตรนะก็คือกลายเป็น หมายถึงมันแต่ละแต่ละฝ่ายก็มีคนดูแล้วมันก็ไม่ได้มีใครเป็นเจ้าภาพรวมเจ้าภาพใหญ่แล้วก็เห็นภาพทั้งเพราะว่าเดี๋ยวนี้ระบบการเงินมันมันมันต้องดูเป็นองค์รวมมากขึ้นใช่ไหมเรา
อืมอืม
คน พอไม่ฝากเงินไม่ฝากเงินแล้วได้ดอกเบี้ยน้อยก็ไปซื้อตัวกองทุนไปซื้ออะไรต่างๆฉะนั้นเออถ้าเผื่อมันเห็นการ movement ระหว่างกันการลิงก์ระหว่างกันอะไรต่างๆที่ที่อยู่ในองค์กรเดียวกันมันผมว่ามันน่าจะดีกว่านะฉะนั้นอันนี้อยากจะให้ทางการทางรัฐบาล
ครับ
ท่านแพทองธารเนี่ย เรียกว่ามาพิจารณาในจุดนี้นะฮะ อีกสองประเด็นก็เป็นประเด็นสั้นๆนะครับผมอย่างเรื่องของการที่ ตัวอดีตนายกทักษิณมองว่าควรเตรียมมาตรการปกป้องทางการค้าเพราะว่าจีนเขามาตีตลาดอะไรต่างๆใช่ไหม
อืม อืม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 
ซึ่งไอ้ไอ้ประเด็นนี้ผมก็มองว่าแบบเออการที่จะหันไปขึ้นภาษีศุลกากรแข่งเลยเหมือนกับในอเมริกาหรือในยุโรปอะไรเงี้ยเออก็อาจจะค่อนข้างยากเพราะเรามีการทำสนธิสัญญาการค้า
อืม
อาเซียนจีนแล้วใช่ไหมก็แต่ถ้าเราผลักดันผ่านมาตรการป้องกัน ทางการค้าปกป้องทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษีหรือว่าเรียกว่า non tariff barrier เนี่ยเช่นการคุมเข้มมาตรฐานสินค้ามีการใช้มอกที่ใช้กับของเราในกับสินค้านำเข้าทุกอย่างอะไรเงี้ยมันก็สินค้ามันก็จะต้องมีคุณภาพมากขึ้นซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ย
อ่า
ยุโรปก็ทำกันเป็นประจำนะฮะไอ้ตัว non tariff barrier ในบ้านเราไม่ไม่มีอย่างนี้นะครับผมนะ
ครับอืมอืม
ส่วนสุดท้ายก็คือผมก็ยังเชื่อว่าเรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยทางหนึ่งมันคือเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนะครับผมแล้วก็เคยเขียนไปตั้งแต่ตอนจดหมายให้กับว่าที่ผู้นำแล้วเนี่ยว่าอยากให้มีการแก้พรบวินัยการเงินการคลังก็คือเพิ่มกรอบการกู้เงินเพื่อนำมาลงทุนโครงสร้างพื้นฐานได้นะครับผมซึ่ง
อืม
ซึ่ง ท่านอดีตนายกทักษิณเนี่ยท่านท่านก็มาเน้นในเรื่องของการลงทุนก็ก็ก็ดีใจที่ท่านดูตรงนี้นะโดยเฉพาะ Data Center นี่เห็นเหมือนกันเลยแต่ point หลักที่ผมมองเนี่ยมันคือเรื่องของเงินและเรื่องของเงินมันติดที่เพดานหนี้อ่ะพูดง่ายๆฉะนั้นมันต้องเปิดเพดานหนี้แล้วก็ให้สามารถที่จะ
อืม
กู้เพื่อมาลงทุนได้นะครับผมนะ โดยการลงทุนก็อาจจะร่วมกับเอกชนผ่านตัว พี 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 Public Private Partnership อะไรต่างๆเนี่ยนะครับผม
อืม
แล้ว
อืม
point ที่สำคัญเนี่ยอันนี้อยากอยากให้เห็นกันก็คือว่า พอมันมาระดมเงินผ่านงบประมาณผ่าน สภาเนี่ยมันเพราะงบประมาณมันต้องผ่านสภามันก็จะมีการดีเบตเราก็จะเห็นเราก็จะโปร่งใสกว่าที่จะไปทำผ่านในเรื่องของ เอส เอฟ ไอ หรือว่าธนาคารเฉพาะกิจของรัฐจะเห็นว่าที่ผ่านมาส่วนหนึ่งของนโยบายของของรัฐบาลเนี่ยตั้งแต่สมัยไทยรักไทยมาเลยก็คือใช้มาตรการกึ่งการคลังผ่านตัว เอส เอฟ ไอ เป็นหลักจนกระทั่งต้องมีตัวพรบวินัยการเงินการคลังเนี่ยมามาคุมตรงนี้
อืมอืม
point คือว่า ก็เพราะว่าไปคุมเข้มในเรื่องของวินัยการเงินการคลังมากคือคือไปคุมในบอร์ดใหญ่
มันก็เลยหาช่องออก
เขาก็เลยต้องหาช่องใช่แล้วมันก็ทำจนชิน
อืม
แล้วมันก็เลยพอทำไม่ได้แล้วมันก็เลยเป็นปัญหาที่ผ่านมารัฐบาลเศรษฐาที่มีปัญหาหมดก็ก็ติดตรงนี้ทั้งหมดฉะนั้นก็เปิดให้เขานั่นแล้วก็มีอะไรก็มาเจรจากันในสภาใช่ไหมฮะพรรคก้าวไกลพรรคประชาชนเขาก็เขาก็พูดอยู่ว่าเขาอยากให้มาขึ้นมาบนเวทีนี้ก็ก็ก็ดีก็ก็เข้ามาถกกันและถามว่าถ้ามองในเชิงรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลสามารถผลักดันได้ไหมถ้า
อืม อืม
ภาพมันเรียกว่าโครงการมันน่าสนใจเพื่อประโยชน์ประเทศจริงๆเนี่ยมันผลักดันได้อยู่แล้วเพราะว่าตัวเองมีเสียงมากกว่าในในสภาใช่ไหมฮะ
อืม อืม
มันมันก็มันก็คราวนี้มันมันถกกันชัดๆส่วนเรื่องไอ้ไอ้เรื่อง
อืม
เอส เอฟ ไอ เนี่ยหรือธนาคารก็เป็นในธนาคารเชิง policy ไปและดีไม่ดีก็คือในในมุมของผมผมก็อยากให้ในที่สุดในระยะยาวเนี่ยควรที่จะ
อ่า
privatize เขาให้เขามาเป็นอิสระให้เขามาเป็นเอกชน
อืม
ตัวอย่างที่สำคัญที่สุดคือแบงก์ใน ตัว สิงคโปร์ที่แบงก์ ดี บี เอส เนี่ย ดี บี เอส ที่ที่เคยมารวมกับบ้านเราไทยทนุหน่อยนึงเนี่ยนะฮะชื่อจริงๆของเขาคือ
อืม
Development Bank of Singapore เป็นแบงก์ของรัฐเลยแล้วในที่สุดเขาก็มา privatize แล้วก็ทำให้เข้าสู่เรื่องของสาธารณชนมันก็โปร่งใสมันก็ตรวจสอบได้เห็นภาพใช่ไหมฮะคือคือแทนที่จะไปแบบเออก็กึ่งกึ่งแล้วก็ไปอย่างเงี้ยผมผมผมเลยมองว่า
อืม อืมเห็นภาพครับ
ภาพระยะยาว เอส เอฟ ไอ เนี่ยควรที่จะ privatize นะฮะแต่ว่าแต่ว่าแน่นอนมันต้องเป็นค่อยเป็นค่อยไปอันนี้ก็คือห้าประการที่ผมมองภาพว่าอาจจะเป็นข้อเสนอให้กับรัฐบาลใหม่นะฮะเพื่อเพื่อไปพิจารณาครับผม